ครับสวัสดีพี่น้อง มาจ้ามาเที่ยวสวนบัวกัน เบิ่งบรรยากาศ มั่นใจเถอะ แม่ยืน
บัง
หมดกล้องจ้ะ
อะไรเด้
<laughs> เบิ่งพญานาคขาวเด้อพี่น้องเด้อ จักซื้อน่ะได้บ่ฮู้จัก
พญานาคเผือก
พญานาคเผือกบะ ซื้อเพิ่นเด้บ่ได้ซื้อน่ะได้
บ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวไปอ่านอยู่ทางหน้า อุทยานบัว โอ้ย้อนแสง มีว่าผักบัดแน่ฮะ โอ้ละใจพลังแสงอาทิตย์ได้กะ
เออ คือเยอะจังหมอ
ดูตัวโจใจแน่เนาะ ก็ยังนั่นน่ะให้นะ
อืม
เปิดกูนอนแล้วนะ
อย่างเฮ้ย
เกละถ่ายแสงเฟซเด้อดอะไรสะออนเด้อ <laughs> โหบักนอกประสิทธิ์เราเนี่ย
จะสะอาดนะ
อะไรที่นะโดนแคนวัวไปประสิทธิ์เราไป มีมุคลิปก็ระบโสมไปพอแรงดบระบโสมเอ้าก็มีน้อยเลยมันหลากหลายบ่ปะ เจอเลยแต่มึงละมาละแล้วก็แต่มึงแม่งกว่าแต่มึงวักภาษาเขมรมึงกี่เด้ง <laughs> ลงกลโลนเด้งวะ มีผู้ลงกลโลนอะไรแล้ววงกันรู้ปะ บัวเรื่องละไงแมทเอ็ดไง อุทยานบัว มหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร โอ้มีรถรางด้วยเด้อ คือบ่มีคนขับรถรางบัดนี้
เจ้าว่าเศร้าเนาะ
แม่นรถรางจอดบ่เนี่ย
ถ้ามีทัศนศึกษาเขาก็